สี่ สมณวรรคหมวดว่าด้วยสมณะ หนึ่ง สมณสูตร ว่าด้วยกิจของสมณะ แปดสิบสอง พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย กิจที่สมณะควรทำเป็นของสมณะสามประการนี้ กิจที่สมณะควรทำเป็นของสมณะสามประการอะไรบ้าง คือ หนึ่ง การสมาทานอธิศีลสิกขา สอง การสมาทานอธิจิตตสิกขา สาม การสมาทานอธิปัญญาสิกขา กิจที่สมณะควรทำเป็นของสมณะสามประการนี้แล เพราะเหตุนั้น เธอทั้งหลายพึงสำเนียกอย่างนี้ว่า เราจักมีความพอใจ อย่างยิ่งในการสมาทานอธิศีลสิกขา เราจะมีความพอใจอย่างยิ่ง ในการสมาทานอธิจิตตสิกขา เราจักมีความพอใจอย่างยิ่ง ในการสมาทานอธิปัญญาสิกขา ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงสำเนียกอย่างนี้แล สมณสูตรที่หนึ่งจบ